ยินดีต้อนรับ ในที่สุด ปาร์ตี้นี้สำหรับแฟนเคป๊อปเท่านั้นนะ สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนกับเรื่องไปเลย ถ้าไม่มีอันนี้คงไม่มีใครจำฉันได้แน่ ว้าวเท่มาก ฉันรอวันนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ เป๊ะสุดๆเลย โดยเฉพาะผมทรงนี้นี่แหละ ลุยกันเลย โอ้ไม่นะ ประตูบ้าอะไรเนี่ย ต้องเข้าไปให้ได้อะ โถยายนี่น่าสงสารจังไม่ต้องห่วงเราช่วยแปลงโฉมให้เธอเป็นสาวเคป๊อปของจริงให้เองนะ จริงเหรอ ฉันพร้อมทำทุกอย่างเลยอะโอ้ใช่มีอะไรจะทำอีกเยอะเลยแบบว่าเยอะเวอร์งั้นเริ่มจากแจ็คเก็ตของเธอก่อนแล้วกันนะ ก็ได้ ถ้าชอบก็เอาไปเลยอะ Zoey รับได้แล้ว โอ้ยายนี่มือโปรตัวจริงอะ นี่ไงเสร็จแล้ว ฉันว่าสวยใช้ได้เลยนะ ตอนนี้เธอดูเหมือน K-pop star มากขึ้นเยอะเลยอะ จริงดิ ขอฉันลองหน่อยได้ไหมอะอะไรนะ กระดาษลังเหรอ เอาออกไปเลย เฮ้ยเธอทำอะไรของเธอเนี่ยโทษทีไม่รู้ว่าตัวเองแรงเยอะขนาดนั้นน่ะ ไม่เป็นไรหยิบแจ็คเก็ตให้ฉันเถอะ ยายพวกนี้นี่นะ ว่าแต่ตอนนี้ฉันเป็น K-pop star หรือยังอะ ลองส่องกระจกดูสิ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ไม่ต้องเครียด makeup ใช้ได้ทุกเรื่องอยู่แล้วอะนะ ว่าแต่ฉันเอาของมาด้วยอะอู้หูแบบนี้ใช้ได้ไหมอะสะสมตั้งแต่ปหนึ่งเลยนะ ฉันชอบทุกอย่างให้เองอะ หืม โอ้ต้องชอบแน่เลย อะ ลิปสติกแท่งโปรดของฉันอะอืม โอ้ว่าไงอะแต่แบบนี้เข้าปาร์ตี้ได้ไหมอะ
Yes.
Oops เธอพูดจริงหรือเปล่าเนี่ย เราต้องให้มือโปรช่วยหน่อยแล้วอะ พนันเลยว่าเธอคงชอบใช่ไหมะ ยังหรอกตั้งใจดูแล้วจำไว้เลยนะ ว้าวเท่มาก เดี๋ยวก่อน ฉันมีของอย่างหนึ่งยื่นมือมา เยี่ยมเลย งั้นเติมอายแชโดว์สีทองกันหน่อยดีกว่า อ้าวมันจะกระจี้อะ แล้วมันก็สวยมากด้วย ใช่เลย ทีนี้ตาฉันบ้างแล้วถึงเวลาวิ่งวิ่งแบบนี้สินะถึงจะสวยอะเอาขอบคุณมาก โอ้ หนีดีกว่าเฮ้จะไปไหนอะน่าจะรอดแล้วมั้งอ๋อแล้วเมื่อกี้คืออะไรกันเนี่ย นั่นอะไรนะ เหมียวเหมียวงะอ๋อมงงมงม อ๋อเธอเป็นใครเนี่ย จะมาแย่งข้าวฉันเหรอ ไม่ใช่สักหน่อยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เธอต้องการลูกบอลเหรอ แต่ว่ามันกินไม่ได้นะ
ฉันทดสอบเธอต่างหาก เพราะว่าฉันอยากช่วยรักษาผมของเธอด้วยอ่ะ เอานี่ไป
<laughs> ขอบคุณนะ แต่จะช่วยฉันยังไงอะ เฮ้ย
ก็มาเลย เมียว
เออ ถ้าเธอว่าอย่างนั้นก็ได้เพื่อน
อืมโอ้ยเยี่ยมมากเลยอ่ะ
ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบสิ ขอบใจ แล้วนี่ก็เออของขวัญสำหรับเธอด้วย
ว้าว ขอบคุณมากเลยนะ
หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ บ๊ายบาย ได้เวลากินข้าว
แบบนี้ค่อยดีหน่อยอะโอ้
แย่แล้วเธอหายไปไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้อยู่นี่เอง พวกเราหาเธอไปทั่วเลยนะ ฉันไปหาช่างทำผมมาเนี่ย
ว้าวเรื่องนี้ดูดีมาก
เออฉันรู้แล้วจะทำให้ผมทรงนี้ปังขึ้นยังไงอะนะ นี่เลย อืม เอานี่กิ๊บติดผมอะ
เจ๋งเลยแล้วฉันก็มีสติกเกอร์ด้วยอ่ะ
ขอบใจ
งั้นเอาทุกอย่างมาแต่งรวมกันเลย เธอก็จะเด่นสุดๆไปเลยอะนะ เสร็จเรียบร้อย
Zoey ขอบคุณนะ พวกเธอสองคนคือที่สุดเลยอะ แน่นอนตอนนี้เธอดูปังมากอะ high five อย่างแรกวัดตัวก่อน น่าจะพอดีแล้ว จากนั้นก็วัสดุหลัก ทองคำ
Oh.
แบบนี้วิเศษพอไหม เธอจะมาช่วยฉันไหมอะแน่นอนอยู่แล้ว โอ้ อันนี้ต้องออกมาดีแน่ เพิ่มตรงนี้อีกหน่อยดีไหมเนี่ยโอ้ สุดยอด ตอนนี้กางเกงขาสั้นของเธอต้องวิ่งแน่
Oh.
เออแบบนี้พอไหมอะ มาดูกัน yes เราทำสำเร็จแล้ว ว้าวกางเกงขาสั้นนี่โคตรเท่เลยอะ สวยมาก ถ้าทางตอนใส่นี่ก็ว้าวเลยอะ วู้ฮู้มีเด็กดูอยู่นะทำแบบนั้นไม่ได้อะแล้วก็ท่าประจำตัวของฉันอุ๊บ อันนี้อันตรายนะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่เป็นไรขอบคุณที่ช่วยนะ ฉันสอนท่าเต้นที่ดีกว่านี้ให้ ฉันโปรเรื่องนี้เลย แค่เต้นตามฉัน เวทีไหนๆก็เป็นของเธอได้หมดแต่เธอบ้าง ว้าวรออะไรอยู่ล่ะชอบมันเลย เมื่อกี้ได้ทำแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ เป็นไงบ้างอะฮะสำหรับครั้งแรกก็ใช้ได้ แต่ว่าซ้ำอีกรอบ ขวาขึ้นแล้วก็พุ่งตัวเข้าใจไหม เอาตามตรงนะฉันไม่ค่อยเข้าใจเลยอ่ะ โอเคงั้นเราเปิดเพลงแล้วเต้นไปด้วย
Yeah.
Yes.
Yeah. Lights flash bright on the headline show. Step in the room, they already know. Swagger like a comet, burning the flow. Can't stop me, no, no, can't stop me, no. Yeah. Every step a spark in the night. Every word a fire that ignites. Look up, look up, the stars align. With a glow, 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 unstoppable glow. Climbing higher, higher, feel the fire, fire, fire. Glow, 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 unstoppable glow.
ดีขึ้นเยอะเลยอะ ว้าวเมื่อกี้เธอดีมากอะขอบคุณนะได้เวลาไปปาร์ตี้ รีดกันไหมเอ่ยลุยเล ย
I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
ว้าว Rumi พวกเรารักเธอนะ
เรารักเธอที่สุดอะ Zoey ไฮเธออยู่ไหนเนี่ย
พวกเธอฉันไม่สบาย <coughs> ขึ้นเวทีไม่ไหวอ่ะ
โอเคทำไงกันดีล่ะทีเนี้ยเราต้องมีสมาชิกคนที่สามเอออะไรนะเสียงดังมาจากไหนกันเนี่ย
ลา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 
ว้าวเสียงดีมากเลยอะนายคิดเหมือนที่ฉันคิดอยู่หรือเปล่าอะไปกันเลย
อ๋อนี่ใช่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย Rumi กับ Mira ฉันรักพวกเธอมาก
ไฮไฮเธออยากเป็น Zoey คนใหม่ของพวกเราไหม
ฉันเหรอ นี่ความฝันฉันเลยอะฉันจะเป็น Zoey ฉันจะเป็น Zoey
ใจเย็นก่อนอย่างแรกต้องเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยเริ่มจากเมคอัพก่อนเลยถอดแว่นจ้ะ พร้อมนะ
โอ้ใช่เลยฉันเอากระเป๋าเมคอัพมาด้วยดูสิข้างในมีอะไรบ้าง
Oh.
เออ ฉันไม่ได้เก็บกวาดมันมานานแล้วอะ
ที่รักไม่เป็นปัญหาเลยจ้ะ เรามีเมคอัพทุกอย่างที่ต้องใช้เลยนะดูนี่สิ
ว้าวของเยอะเวอร์
สุดยอดพูดไม่ออกเลยอะ ไม่ต้องเครียด เราจัดการทุกอย่างให้เองนะ
แล้วตอนนี้ฉันเป็นไงบ้าง
เหมือนยังขาดอะไรสักอย่างอยู่โอ้ฉันรู้แล้วเพิ่มความวิ่งกันหน่อยดีกว่า
ว้าวฉันชอบมากเลยอะ
ลองดูในกระจกสิว่าไง
อ้าวสวยมากเลยอะ
โอ้ฉันชอบป๊อปคอร์นจังเลยอ่ะอืม อู้ อร่อยมาก
ขอบคุณมากๆเลยอะ
ไม่เป็นไรนี่แค่เริ่มต้นเองนะอย่าร้องไห้เช็ดน้ำตาก่อนสิ
ฉันรอเพราะดีใจตั้งหาก ใช่รอแป๊บนะ
โอ้ไม่นะเสื้อของเธอแย่มากเลยอ่ะ
โอ้ไม่นะทำไงดีเนี่ย
อย่าร้องเดี๋ยวเราช่วยเองนะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ใจเย็น Mira สไตลิสต์ตัวจริงอยู่นี่ไงเชื่อมือเธอได้เลยนะทาดาดูเสื้อตัวใหม่สุดปังนี่สิเป๊ะมากเลยอ่ะ อุ๊ปส์
แต่มันเล็กมากเลยนะฉันใส่ไม่ได้แน่
เฮ้ยฉันมีไอเดียเจ๋งๆ ไปกันเลย ไปเลย Rumi เร็วเข้าแล้วก็เสื้อตัวนี้มาด้วยนะ ไปลุยกันเลย
ลุยกันเลย ว้าวได้ผลด้วย
โอ้เสื้อตัวนี้สุดยอด
ไปเลยอะ
เยี่ยมมากแถมใส่แล้วเข้ากับเธอสุดๆเลยอ่ะโอ้ถึงเวลาที่เราจะพาเธอไปดูอะไรเจ๋งๆแล้วอ่ะงั้นตอนนี้ตามมาเลย ยินดีต้อนรับสู่ฐานลับของพวกเรา
ว้าวที่นี่เท่มากเลยอะ
คอนเสิร์ตของเรากำลังจะเริ่มแล้วแหละนะ
โอ้ไม่มีเวลาแล้วต้องทำไม่ทันแน่ต้องทำพวกเธอพังหมดแน่ๆจะทำไม่ได้อะ
เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยเราต้องหยุดเธอก่อนนะใช่หยุดก่อนใจเย็นทุกอย่างมันจะโอเคแน่แต่ว่าผมเธอ
ผมทำไมเหรอโอ้ไม่นะผมพังยับเลยแย่มากเออ
โอ้ไม่เคป๊อป
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วไหมอะฮะ
แย่กว่าเดิมอีกอะ
อ๋อจบแล้วฉันทำทุกอย่างพังหมดเลย
อย่าร้องเดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างให้เองนะ ว้าวเท่มากเลยอะ ทรงผมเลิศมากเลย โอ้ขอบคุณนะไอ้ท้องร้องแล้วอะ ของฉันก็ด้วยอะฉันหิวแล้วเหมือนกันน่ะ ต้องหาอะไรกินหน่อยแล้ว ไอเดียดีมาก หม่ำๆเลยโอ้อร่อย โอ้ อืมอืมโอ้เธอเป็นอะไรเนี่ย อร่อยมากเลย อืมเพียวฉันอิ่มแล้วเอ๊ะขอโทษทุกคน ทำไมมีบะหมี่บนหัวฉันได้เนี่ยเออเลอะทั้งหมดเลย ไม่ได้ตั้งใจอ่ะฉันไม่ทิชชู่นะเดี๋ยวเช็ดให้เองอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะดูรองเท้าของเธอก่อนเลย โอ้ไม่นะคอนเสิร์ตจะเริ่มในอีกครึ่งชั่วโมงเองอ่ะอ้าฉันจะทำไม่ทันแน่เลยเดี๋ยวก่อนฉันรู้วิธีแก้แล้วแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงเลือกรองเท้าได้เลย โอเคงั้นลองคู่นี้ก่อน ว้าว พวกเธอว่าไงอะ ยังไม่ค่อยใช่นะ อืม งั้นเปิดกล่องอีกอันดีกว่า ว้าวส้นสูงสีทองไม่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 ใช่ทางฉันเลย อืมแล้วในกล่องที่สามล่ะ เอาล่ะกล้าๆเลยสิ ว้าวฉันชอบคู่นี้อะ แบบนี้แหละที่ต้องการเลย ดีเลย เป๊ะมาก ขอบคุณมากนะทุกคนฉันรักรองเท้าคู่นี้มาก เก้าเก้าอีกเก้าแล้วก็ต่อไปทำอะไรอะ หมุนตัวเลย ก้าวขึ้นไปข้างหน้าเอาเลย เอาหูฟังให้เธอดีไหม ใช่มันจะช่วยได้นะเปิดเพลงเลยลุย เออได้เลย เธอทำได้อยู่แล้วล่ะ ว้าวได้ร้อยคะแนนเต็มเลยอะ วู้ฮู้เธอทำได้แล้วอะเก่งมากทุกคนว่าการเต้นของ Zoey สุดยอดไหม สุดยอดมากเลย <laughs> ลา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 โอ้ อะไรพุ่งมาแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ work กระป๋องบ้า โอ้น้องแมวน่าสงสารเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันวางกระป๋องให้ตั้งตรงไม่ได้มันล้มตลอดเลยเห็นไหมทำยังไงก็ทำไม่ได้อะโอ้ไม่ต้องเครียดนะ ว้าวอันนี้เหมาะเลยอะ ไม่ต้องห่วงฉันช่วยเธอเองนะ เอาแบบนี้มาล็อกตรงนี้เอาไว้แบบนี้เลยแล้วก็ลายอีกข้างผูกกับอุ้งเท้าของเธอลองอีกทีสิ ว่าไงนะโอเค ว้าวในที่สุดฉันก็ทำได้แล้วอ่ะเยี่ยมเลยบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนเอานี่ไปเลยเป็นการขอบคุณนะ ว้าว accessory เยอะมาก ขอบคุณนะ
Bye bye.
ให้ทุกคนดูสิฉันได้อะไรมา accessory ใหม่ของฉันเองอะ ว้าวสวยมากเลยอะเป๊ะเลยใส่แล้วเข้ากับเธอสุดๆ งั้นมาถ่ายเซลฟี่กันนะ พูดว่า Huntrix โอเคมาดูกันเป็นไงบ้าง
ดูดีเลยนะ
โอ้ไม่นะ ดูกางเกงนั่นสิ ไม่เข้ากับฉันเลยอะ
อุ๊ปส์ทำไงดีล่ะ โอ้ไม่นะคอนเสิร์ตใกล้เริ่มแล้วอะ
เราต้องไม่ทันแน่เลย ใจเย็นก่อนสาวๆอย่าเพิ่งตื่นตระหนก นี่ฉันมีกางเกงตัวนี้น่าจะใช้ได้นะ
รู้แล้วต้องเติมแถบสีเหลืองเข้าไปทาดาวู้
อ้าฉันชอบมากเลยอะว้าวเป๊ะเลยอะลองใส่ดูสิ
นี่แหละชุดของ Zoey ที่ perfect ที่สุด พวกเธอว่าไงอะ อู้ปาปารัสซี่เยอะมากเลยอะ
ว้าววิบวับมาก เธอดูดีมากเลยนะ
พวกเธอคือปาปารัสซี่ที่เจ๋งที่สุดเลย เราจะทำเคสสีดำสุด perfect ของฉันเองกัน
แน่ใจนะ ฉันว่าช้าก่อนดีไหม
เชื่อมือฉันได้เลยทรูมทริก
เธอทำอะไรของเธอกันเนี่ย เดี๋ยวห้องทั้งห้องได้พังแน่เลยอะ
เสร็จแล้ว
แน่ใจเหรอ มันดูเหมือน fail สุดๆเลยอะ อืม เธอต้องมีไมโครโฟนด้วย แต่จะไปหาจากไหนดีล่ะอ๋อฉันรู้แล้ว ไปกันเถอะ
ลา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 
เสียงดีมากเลยอะ น้องแมวที่เคารพเราขอยืมไมค์หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ถ้าอยากได้ต้องเอามาแลก
ฉันขอร้องเธอเป็นแมวที่ใจดีที่สุดเลยอะ ใจดีมากๆเลยนะ
นี่เป็นไมโครโฟนของฉัน ถ้าอยากได้ต้องให้บางอย่างตอบแทนมาก่อน
แล้วจะเอาอะไรไปให้เขาดีล่ะ
มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง
เราไม่มีอะไรเลยนะสิ
จริงด้วย
โอ้ดูสิมีปลาอยู่นี่ด้วยอ่ะ
อันนี้ดีเลยไอเดียแจ่มมาก
ฉันมีแผนแล้ว ดูนี่ นี่คือแผนแบบละเอียดของเรา ฉัน เธอแล้วก็ปลาเดินไปหาเจ้าแมว แล้วก็เอาปลาไปแลกกับไม้มัน
ฉันชอบแผนนี้
เออคุณแมวคะ
ทดาว่าไง จริงจังปะเนี่ยรู้ไหมว่าปลาตัวนี้มันไปอยู่ที่ไหนมาก่อน อยู่ในถังขยะอะฉันไม่เกณฑ์หรอกสกปรก
งั้นแผนเราก็เฟลไปเรียบร้อยแล้วล่ะ
ฉันอยากได้อันนั้นอ่ะฮะเอาปากกาเลเซอร์นั้นมาขอร้อง
ฮะ
ดีเลยงั้นเราเอาเลเซอร์ไปแลกไมค์กันน่ะ นี่ค่ะน้องแมว ขอบคุณนะ ฉันอยากได้ของเล่นแบบนี้มานานแล้วอ่ะ
เยี่ยม ตอนนี้เธอก็มีไมโครโฟนของตัวเองแล้ว แล้ว Mira อยู่ไหนเธอหายไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อให้เธอหลับอยู่เหรอ
หายทุกคนฉันแค่แอบไปงีบมานิดหน่อย ดูสิเราได้อะไรมาโอ้พวกเธอหาไมค์มาได้แล้วเหรอ ยินดีด้วยนะ
โอ้ไม่นะ
คอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มแล้ว ใจเย็นก่อน มาตรวจ checklist กันก่อนนะ makeup เรียบร้อยเสื้อตัวบนเรียบร้อย กางเกงเรียบร้อย รองเท้าเรียบร้อยท่าเต้นเรียบร้อย accessory เรียบร้อย
ฮิวฉันตื่นเต้นสุดๆเลยอะ
ดีเลย ทุกอย่างพร้อมแล้ว อุ๊บเหลืออีกอย่าง การร้องเพลง
โอ้ไม่นะทำไงดีล่ะเนี่ยทำไงดี อย่าฉีดน้ำใส่ฉัน
ไม่ต้องห่วงเธอทำได้อยู่แล้วล่ะ
งั้นฉันใส่หูฟังดีกว่า
ไม่ไม่ไม่เธอทำได้โดยไม่ต้องใช้มันน่ะ
โอเคฉันจะลองดู
จับไมค์ไว้แล้วพูดตามฉัน
She walks in with fire in her veins. No diamonds, no gold, no glitter chains. Just skill, sharp as a blade.
จะไปไหนเล่ากลับมานี่ก่อนสิ
She's rewriting the game they play. No mirror rules my crown. No filter tears me down.
วู้ฮู้เราทำได้แล้วอ่ะโอ้ยคอนเสิร์ตของพวกเรารีบไปเร็ว
ทุกคนพร้อมไหม นั่นปีศาจนี่อู้ฉันชอบตอนคนทะเลาะกันที่สุดเลย เวลาเหมาะสำหรับการปั่นมากน่าเราเป็นอะไรเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าจะพวกขี้แพ้ไปละ
พวกเธอเป็นอะไรไปอ่ะ
เป็นความผิดของเธอทั้งหมดเลยอะโอ้ไม่นะเรตติ้งเรากำลังตก สัจจะบอยแซงฮันทริกส์ไปแล้ว เห็นไหมล่ะพังเพราะเธอคนเดียวเลยอะ
ใจเย็นก่อนนะเอานะฉันจัดการทุกอย่างให้เองอะ
เป็นความผิดของเธอทั้งนั้นเลยอะ
อย่ามาโทษฉันแทนความผิดของเธอสิ นี่ทุกคนอย่าทะเลาะกันได้แล้ว แต่ฉันช่วยเองอะให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนเดิม อันนี้ฉันทำเองกับมือเลยนะ
ว้าวอู้เท่มากเลยอะ ขอบคุณนะ Zoey
เธอเจ๋งมาก อู้ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้ว ต้องกินอะไรกันหน่อย
บะหมี่ถ้วยโปรดของฉันเลยอะ ฉันชอบราเมงมาก อู้ฉันเพิ่งปิ๊งไอเดีย ฉันชอบถักไหมพรมด้วย
Mira เธอคิดจะทำอะไรอะ
ดูสิทุกคนกระโปรงฉันเสร็จแล้วอ่ะ เป็นไงบ้างอ่ะ
ว้าว
ไอเดียเจ๋งมากเลยนะ
เปิดได้ดีเลยนะ ว้าว ดูบอร์ด makeover ของพวกเราสิ step แรกเช็คเรียบร้อย
ว้าว ฉันก็ต้องมีชุดของตัวเองเหมือนกัน จะเริ่มจากแจ็คเก็ตก่อน จะไปหาจากไหนดีล่ะเนี่ย โอ้ใช่ หลบหน่อย Mira นี่เสื้อโค้ทสีเหลืองของฉัน เป็นไงบ้าง เหมือนแจ็คเก็ตของฉันเลยใช่ไหม
เออ ก็ยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ฉันรู้ว่าต้องทำยังไงนะ นอนลงแล้วอย่าขยับเลย
ก็ได้
ลุยเลย ฉันต้องร่างเส้นให้เป๊ะๆ อย่าขยับนะ เป๊ะสุดๆลุกขึ้นได้ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาสนุกกันแล้วเทอมทริค pattern แจ็คเก็ตพร้อมแล้ว
ว้าว ขอบคุณมากเลยนะ นี่สุดยอดมากเลยอะ
เดี๋ยวนะตรงนี้จุดอะไรอะรู้แล้วเราแปลงเป็นลายพิมพ์เท่ๆกันดีกว่านะ
ฉันชอบวาดรูปมาก ใช่เลย วิชาชมรมศิลปะที่เรียนมาได้ใช้คุ้มเลยนะเนี่ย
ว้าวดูดีมาก
เท่สุดๆเลยอะ ฉันได้แจ็คเก็ตแล้ว ตอนนี้ฉันได้เสื้อยืดแล้วเหมือนกันน่ะ
สวยมากเลย
High five เราโคตรปัง ว้าวแจ็คเก็ตฉันเรืองแสง แปลว่าอีกหนึ่ง step makeover ก็ผ่านแล้วอะ เย้ แล้วทำไมเสื้อยืดฉันไม่เรืองแสงบ้างล่ะโอ้ไม่นะฉันต้องมีถุงมือนี่ถ้าไม่มีก็ต้องไม่ดังแน่ฉันมีไอเดียจะไปหาถุงมือมาให้นะเบอร์เกอร์เดลิเวอรี่สั่งไว้ พอดีเลยมาแล้วดูสิทุกคน เบอร์เกอร์น่ากินมากขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะเราไม่ต้องการมันหรอกทำไมเธอโยนเบอร์เกอร์ทิ้งล่ะ เดี๋ยวนี้สิถุงมือนี่แหละที่เราต้องการทรินทริก ว้าว Zoey เธอนี่อัจฉริยะชัดๆอันนี้เหมาะกับฉันมากเลยอ่ะสวยมากฉันชอบมาก แว่นออกก่อนพวกเธอต้องแต่งหน้าด้วยนะทำไมล่ะฉันมองอะไรไม่เห็นเลยนะแป๊บนึงเดี๋ยวฉันมา เธอจะไปไหนกันเนี่ยฉันรู้แล้วต้องทำยังไงต้องแต่งหน้าเองแล้วล่ะสบายมากแน่ใจนะว่าเป็นไอเดียที่ดีอ่ะ เป็นไงบ้าง <laughs> ฉันมีไอเดียที่แต่งหน้าเจ๋งๆเหมือนกันฉันอยากแต่งให้เหมือนรูปนี้เลยอ่ะ ลองแบบนี้แล้วกันนะ นี่ไงเมคอัพสุดเป๊ะชิวสุดๆ ลองส่องกระจกดูสิเมคอัพเธอเละเลยนะทุกคนจะเอาของที่ต้องใช้มาครบแล้วนะพวกเธอเป็นอะไรเนี่ยโอเคฉันจัดการให้เองนะเปิดเพลง ฉันมีไอเดียดีๆถือไม้ถูพื้นนี่ไปเลยได้เวลาเรียนเต้นไปด้วยทำความสะอาดไปด้วยแล้วอะ
I walk in like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this queen magnetic. Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
โอ้ยโอ้ยสนุกมากสุดยอดเลยอ่ะ ฉันเหนื่อยมากเลยขอไปนอนเอนหลังแป๊บหนึ่งนะของงีบแป๊บเฮ้ย โอ้น่ารักจังเลยฝันดีนะ Zoey พักผ่อนให้เต็มที่ล่ะ ไปกันเถอะ โอ้ฉันได้ยินเสียงเพลงมาจากทางนั้นน่ะดูสิเป็นการแข่งเต้น แล้วก็ชนะได้รองเท้าด้วย
Walk into the room and
แบบนี้แหละที่เราต้องการรองเท้าใหม่ ก็ได้เดี๋ยวฉันไปก่อนเองง่ายจะตายไป ดูนะ <laughs> เอาล่ะฉันทำได้ เก่งมากรูมิสู้สู้ โอ้ไม่เห็นยากเลยอะ โอ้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 ไม่นะมันยากนะเนี่ย โอ้รูมิเป็นอะไรหรือเปล่า มันยากกว่าที่คิดไว้เยอะเลยฉันเอาชนะไม่ไหวหรอก ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงอะฟังแผนฉันก่อนนะ
Yes!
ไอเดียดีมาก Mira ลุยเลย ไฮไฟเราทำด้วยกันได้แล้วอะ ว้าวรองเท้าใหม่ เราทำได้แล้ว ไปอวด Zoey กันเถอะ ไฮย่า ว้าว Zoey เราก็ต้องมีอาวุธด้วยอ่ะเหมือนพัดของเธอไงได้โปรดได้เลยฉันมีไอเดีย ฉันจะทำดาบให้ Mira นะ